นี่คือสตอที่ เพิ่นเอามาส่งนะครับ เก็บแล้วเอามาส่ง ครับ สีของสตอสิแตกต่างบ่ครับ สีแดง ตัวนี้สิเป็นสีส้ม สตอมีสองหน้า หน้าแดงกับหน้าส้ม หน้าบ่งามกับหน้างาม เห็นบ่ครับ นี่แหละครับ ที่เพิ่นว่า อย่าสตออย่าสตอ เพราะว่ามันมีหลายสีหลายหน้า สวัสดีครับผม พบกับผมอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้โต๋โต้งต้นเลาะสะแตกครับ เรายังอยู่ในโรงงาน แพ็คสตอคือเก่าครับ มื้อนี้ผมสิได้มา บอกเทคนิคการแพ็คสตอหรือว่าเรื่องของสตอเป็นแบบใดพี่น้อง สตอนี่ มีสองหน้า เดี๋ยวผมหยิบมาให้เบิ่งนะ เห็นหน่วยสตอหน่วยนี้บ่ครับ สตอนี่มีสองหน้าเด้ แดง หน้าสีแดงกับหน้าสีส้มสตอมีสองหน้านะครับ หน้าสีแดงกับหน้าสีส้ม หน้าสีแดงนี่มันสีงามๆ ลอยๆสวยๆ หน้าสีส้มก็ มันก็บ่งาม เวลาเราแพ็คนี่ เราต้องเอาหน้างามขึ้นแม่นบ่ครับ พี่น้องครับท่านผู้ชมครับ เราต้องแพ็คหน้าที่สวยขึ้น เดี๋ยววิธีการแพ็คนั้น เราไปเบิ่งเลยครับ ผมสิพาแพ็คนะครับเด้อ เดี๋ยวเอามาชมวิธีการแพ็คสตอครับ แพ็คสตอนี่ มีหลายวิธีหลายกล่อง อันนี้เดี๋ยวผมสิสาธิตกล่องโฟมให้เบิ่งก่อนนะครับเด้อ ก็สิมีกล่องโฟมกับกล่องพลาสติก ใส่ แผ่น ฟองน้ำรองก่อน ตัวนี้สตอนะครับ สตอนะครับ ตัวนี้สตอนี่สิมีสองหน้า หน้านี้สิออกส้มๆหน้านี้สิออกแดงเราต้องเอาหน้าแดงขึ้นนะครับ พวกนี้ สิเป็นแพ็ค3หน่วยนะครับ เขาจะเอิ้นว่า3ลูก นี่คือ3ลูก ตัวนี้มา5แถวก็ได้4แถวก็ได้นะครับ ถ้าหน่วยใหญ่มันจะเป็น4แถว หน่วยน้อยๆก็สิเอาหน่วยไอ้บ่งามบ่งามหน่วยบ่งามสิเอาลงล่าง หน่วยงามสิเอาแต่งหน้าขึ้นเทิงนะครับ ตามสไตล์ของเขาที่เขาแพ็คเฮ็ด เรียงไปเรื่อยๆครับ สตอ แพ็คบ่ยากครับ แล้วก็บ่ง่ายนะครับ การแพ็คสตอนะครับ อันนี้ เป็นการแบ่งปันนะครับ แบ่งปัน ความรู้นะครับ สามารถเอาไปทำเองได้ สำหรับใครปลูกสตอหรือว่าสิเอาไปแพ็คให้เฒ่าแก่ก็ได้นะครับ หรือว่าท่านใด สนใจอยากจะมา แพ็คสตอกับ โรงงานเรานะครับ อันนี้แพ็คมือเดียวนะครับนี่นะ เพราะว่า อีกมือหนึ่งจับกล่องอยู่ นี่ครับจะออกมาประมาณลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ลองแผ่นอีก ลองแผ่นโฟมอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับตัวนี้เขาเอ่นว่าอีบุญนะครับอีบุญ แล้วก็ เราหน่วยงามครับ หน่วยงามเลี่ยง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 ครับ นี่นะครับสตอมีสองสีนะครับ จับดูให้ดีนะครับ เรียงสวยๆนะครับ วิธีการเรียงสตอสวยนะครับ เห็นไหมครับ เรียงมือเดียวครับเรียงยากนะครับ สตอเลี้ยงไม่ยากครับสตอครับ สำหรับ การเลี้ยงสตอ เลี้ยงขาย แต่ เลี้ยงมือเดียวอาจจะยากแน่ น้ำหนักก็จะประมาณ 1,050 ขึ้นไปนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันนะครับ 1,090 ถือว่าผ่านนะครับเนี่ย ไม่เกิน 1,100 นะครับ อันนี้ก็ยังพอไปได้อยู่ครับเนี่ย 1,090 ไม่เกิน 1,100 นะครับ
ตอนเธอไม่มีใครไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหน ทำไมเราไม่เจอกันตอนฉันไม่มีใครไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ตรงไหน ทำไมถึงไม่พอดีกัน Oh yeah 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 ตอนเธอไม่มีใครไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหน ทำไมเราไม่เจอกันตอนฉันไม่มีใครไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ตรงไหน ทำไมถึงไม่พอดีกัน Oh yeah.
โอเคครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็ มา สอนเพราะแม่นว่าสอนครับมาแบ่งปันดีกว่าครับแบ่งปันประสบการณ์ การแพ็คสตอนะครับในมื้อนี้ ก็ได้แพ็คกล่องโฟมไปเรียบร้อยแล้ว โอกาสหน้าเดี๋ยวผมสิมา สอนวิธีมาแบ่งปันวิธีการแพ็ค กล่องโอแบ็กนะครับกล่องครึ่งกิโลนะครับ550สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและฝากติดตามโต๋โต้งต้นนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับพบกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ